รู้หรือไม่เนี่ยขาเบรกเกอร์ที่มันหักเนี้ย สามารถเปลี่ยนได้นะ เผื่อมีพี่ๆบางท่านที่ยังไม่รู้หรือพี่บางท่านที่รู้แล้วก็ตามแต่เถอะแต่เป็นว่าผมจะบอกคนที่ยังไม่รู้ว่ามันสามารถถอดเปลี่ยนได้ แล้วไอ้ขาที่หักเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยขาที่หักเนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปใช่ไหม มันก็จะไม่เกาะทีเนี้ย มันก็จะต้องใช้ขาที่มันสมบูรณ์มันถึงจะเกาะจริงๆมันต้องใส่อย่างนี้นะ เนี่ยใส่เกาะปุ๊บนี่แน่นเลยเห็นไหมเนี่ยมาดูกันวิธีถอดเปลี่ยนถอดยังไง นี่นะดูวิธีการถอดเปลี่ยนให้ดีๆ เป็นไงเนี่ยเพียงเท่านั้นแหละทีนี้เราก็ไปเอาไอ้เบรกเกอร์ที่มันเสียแต่ขามันดีมาแล้วก็มาถอดเหมือนงานวิธีเดียวกันถอดปึ้งนี่ เห็นไหมมันมีฝั่งหนึ่งมีเดือย ใหญ่กว่าฝั่งหนึ่งเล็กกว่าเราก็เอามาเนี่ยเอาฝั่งเดือยเอาไว้ด้านล่างนะเนี่ยเสร็จแล้วตอนใส่ก็ใส่เหมือนกันเนี่ยกดออกแรงหน่อยโป้งเข้าไปนี่กับเพียงเท่านี้แหละเข้าใจไหมไประบาย